เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมแบ่งปันสุข เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า พร้อมจัดอาหารปรุงสุกและขนมที่มีประโยชน์ มอบให้ในมื้อกลางวัน ก็จะทำให้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือลดค่าครองชีพให้กับประชาชนค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมแบ่งปันสุข เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งมีประชาชนมายืนรอต่อแถว สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ผ่านจุดคัดกรอง และจุดล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดลพบุรี มีความรุนแรง ในแต่ละวันพบผู้ป่วยรายใหม่จำนวนมาก ประกอบกับทางสบค หรือศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ได้ยกระดับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยปรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่สีแดงเข้ม จากเดิม สิบสาม จังหวัด เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัด โดยจังหวัดลพบุรีเป็นหนึ่งใน ยี่สิบเก้า จังหวัดที่ถูกจัดให้อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด และมีมาตรการข้อห้ามต่างๆ เพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเข้ามาในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ส่งผลให้การทำธุรกิจและการประกอบอาชีพ โดยเฉพาะด้านการบริการต้องประกาศปิดชั่วคราว ซึ่งทำให้ส่งผลกระทบต่อการว่างงานของแรงงาน และคนหาเช้ากินค่ำในพื้นที่ บางคนที่ประกอบอาชีพบางอาชีพ หรือบางกิจการก็ต้องถูกปิดตัวชั่วคราว ทำให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รับผลกระทบจากมาตรการดังกล่าว เทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้สานต่อกิจกรรมแบ่งปันสุข เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยมีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด และได้มีการวางมาตรการตามประกาศของจังหวัดลพบุรี ทั้งคณะผู้บริหารเทศบาลที่เป็นผู้มอบ และประชาชนผู้มารับมอบ ต้องสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง และจะมีเจ้าหน้าที่อสม และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรี ทำการประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนที่เข้ามารับแจกอาหารปรุงสุก มีการเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธี โดยประชาชนทุกคนต่างก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ซึ่งก่อนที่จะถึงจุดมอบของประชาชนทุกคนต้องผ่านจุดคัดกรอง และจุดล้างมือด้วยแอลกอฮอล์และเมื่อรับเสร็จให้กลับบ้านในทันที ห้ามมารับประทานบริเวณโดยรอบที่แจก โดยในวันนี้แจกอาหารปรุงสุก น้ำดื่ม ขนม ให้แก่ประชาชนมากกว่า สามร้อย ชุด ซึ่งกิจกรรมแบ่งปันสุขเป็นกิจกรรมที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก ที่ในยามเดือดร้อน โดยเมนูในแต่ละวันหมุนเวียนสลับรายการกันไป นอกจากนี้เด็กๆที่อยู่ในวัยเรียนก็ต้องอยู่บ้าน ด้วยการเรียนทางออนไลน์ โดยการจัดอาหารปรุงสุกและขนมที่มีประโยชน์มอบให้ในมื้อกลางวัน ก็จะทำให้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดค่าครองชีพให้ประชาชนลงได้ นอกจากนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรียังนำอาหารปรุงสุกไปมอบให้กับประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงกักตัวอยู่ที่บ้านอีกด้วย ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้ วข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน